โอ้ แพ้เสียง Cat's Eye เลย <laughs> แจ๋ว เล่นแล้วไม่อยากวาง Topsolid Topsolid เป็นรุ่นค่อนข้างจะหายากอยู่นะตัวนี้ สวยด้วยนะครับผม ตัวนี้ ที ซี TCE สามสิบ Japan นะครับผม เป็นหน้าไม้แท้สภาพดีเลยนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวผมให้ไล่ให้ดูสภาพเลยนะครับผมอ่ะตามนี้เลยนะครับ ลูกบิดสวยมาก ไม่มีใครเอาไม่ซีเรียสเลยสองตัวนี้เก็บอย่างเดียว <laughs> เก็บแน่นอน สวยมากนะครับผม ตำหนิหลักๆไม่ค่อยมี อันนี้ผมขึ้นเป็นสายเป็นสายก๊อปธรรมดาทั่วไปนะครับผม ผมแนะนำให้เล่นนะ แค่อันนี้แค่สายธรรมดานะที่ผมไปขึ้นเป็นเบอร์สิบให้มาตรฐานนะครับผม ลูกค้าลองไปซื้อ Elixir D'Addario ของแท้เป็นสายเคลือบก็ได้ จริงๆนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ เท่าที่ผมเล่นมากีตาร์สายที่ไม่เคลือบเสียงจะดีกว่าสายเคลือบ โดยโดยส่วนตัวผมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนกันหรือเปล่า ผมว่าสายที่ไม่เคลือบอ่ะดีเสียงออกดีกว่าสายที่เคลือบเยอะเลยนะครับผม แต่อันนี้เฉพาะความคิดของผม ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้แบบถ้าสายเคลือบมันก็ดีมันอยู่ได้นานนะครับผม โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว อ่ะ หัวตามนี้เลย สวยมากตัวนี้ คอ ผมผมชอบพวก Cat's Eye มันชอบทำเป็นคอเคลือบซาติน นะครับผม อ่ะ ตามนี้เลย ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับผม คอสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ อ่ะ ลูกค้าดูไปด้วย คอสวยครับผมตัวนี้เป็นมอฮอคนะครับผม ด้านหลัง ด้านหลังเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไป แต่จริงๆแทบจะไม่มีเลย สภาพแบบนี้เลย สภาพสวยเลยนะครับ โอเค ด้านหลัง อันนี้ อันนี้มันก็จะเป็นพวก ฝ้าเหรอ ผมว่ามันมันเหมือนไม่ใช่ฝ้านะ ผมว่าเป็นเกล็ดไม้หรือเปล่าอ่ะลูกค้าดูไปด้วยแล้วกัน ใครซีเรียสก็ ไม่ต้องออกไปนะครับผม อ่า สวยครับสวย ตัวนี้สวยเลย โดยรวมแล้วสวยเลยครับ เอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย ขาวๆอ๋อ เออ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้มันเป็นฝ้า เห็นไหม อ่า แค่นั้นเอง อ่า เนี่ย เนี่ย ขาวๆเล็กน้อย แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆ มันแทบจะไม่เห็นเลย ถ้ามองดูมันผ่านนะ อ่า ก็ประมาณนี้แหละ ตามที่ผมอธิบายให้ฟัง ส่วนข้างหน้าสวยเลยนะครับผม ผม ผมเหมือนผมเห็น เหมือนมันเป็น ฝ้าตรงนี้หรือเปล่าวะ ตัวไหนวะ เนี่ย เอ๊ะ ผมเห็นตัวไหนวะ หรือว่าหรือว่าอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมจะดูให้นะครับผม คือเราขายของเราไม่ปิดกันนะครับผม อ๋อ ผมว่าผมไปสับสนกับอีกตัวหนึ่งแน่เลย มันเหมือน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูกค้าดูไปด้วยแล้วกัน ใช่ไหม ตรงนี้มันเหมือนฝ้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เห็นไหม มองเห็นไหม ไม่ใช่ โอเค ตามนี้แหละนะครับผม ลูกค้าดูไปด้วย โอเค เอาเนี่ยเนี่ยมันมันเป็นขาวๆเล็กน้อยเนี่ยตรงเนี้ย อ่า อ่า นั่นแหละ นิดหน่อย อ่า โอเค ทัชชิ่งต่ำเล่นง่าย เหมือนได้จับมาตินเลย ตัวนี้ หกพันแปดร้อย Topsolid นะครับผม พร้อมปิดก็แคปรูปส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับผม โอเค คือผมต้องอธิบายละเอียดนิดนึงนะคลิปนี้